สวัสดีจ้า มื้อนี้นะจ๊ะ เป็นเมนูแกงเห็ดผึ้งขมพี่น้อง ขมอำลำนะจ๊ะ กะสิมี อันนี้บุกพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงใส่กันจ้ะนะจ๊ะ นี่เป็นผักอีตู่ สิแกงใส่ผักอีตู่พี่น้อง นี่หนึ่งอิ่มนะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้า แกงหนึ่งอิ่มนะคะ ก็ใส่ตะไคร้ลงไป หั่นตะไคร้ ต้มใส่กับน้ำนะคะ แล้วก็รอให้เดือดแป๊บนึงพี่น้อง เห็ดนี่มันสุกแล้วเด้อพี่น้อง ต้มเอาความขมออกแน่แล้วนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เหลือแค่เอามาปรุงรสแกงซื่อๆนะคะ ให้น้ำเดือดจักหน่อย เห็ดเผิ้งขมซื้อมา พนักงานซื้อมาให้ ฝากพนักงานซื้อว่าถ้าแม่นเห็นกะซื้อมาฝากนะเด้อ แก้มบอกว่าหยังก่อ ได้ซื้อเห็ดกิน
เออ ตลกแฮง ได้ซื้อ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน บ่อยากเว้าเรื่องอัน บ่เอาอีหลีเด้อเห็ดขมนี่ บัดมาอยู่นี่ได้ซื้อ โอ้ย ไปกินฮอดอีแม่ข่อยเด้อ <laughs> แม่ข่อยได้ซื้อเห็ดเด้อแม่
ใส่เห็ดลงไป
น้ำก็ตามใจชอบสิใส่ เพราะว่าเห็ดมันออกน้ำอีกเทื่อนึง แต่ว่าอันนี้พริกหมอกมักซดน้ำก็เลยใส่น้ำไปพอประมาณถ้วยหนึ่งแล้วต้มไปเรื่อย ให้มันเดือดจักหน่อยแล้วก็สิปรุงเครื่องให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบใด มันบ่ยากเลยแกงเห็ด
ง่ายๆพี่น้อง เมนูแต่ละเมนูเฮ็ดง่ายๆนะจ๊ะ
มันเดือดแบบให้มันเข้ากับกลิ่นของตะไคร้ก่อน มันบ่มีกลิ่นคาวกลิ่นหยังนะคะ แค่ว่าต้มให้มันความหอมสมุนไพรขึ้นมาซื่อ แกงเห็ดที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกพี่น้อง
นะฮะ ปลาแดกคุณโน้ต
อันนี้ก็คือตาม เอาต่อไปก่อน นี่เนาะ น้ำเรียกว่า เจียนแนมเห็นเนาะ น้ำของตะไคร้มันออกมาเป็นสีเขียวๆในจักหน่อย
เออ
ใส่ปลาแดกลงไป
เฮาลดแก๊สลงค่ะ
ปรุงรสตามใจชอบ มันมักรสดีนะคะ แกงเห็ด ใส่รสดีลงไป
ใส่ตามปริมาณน้ำของเฮาล่ะพี่น้อง ใส่หลายเค็ม
เออ เอาค่อยซิมเอา แต่ว่า
ค่อยๆซิมเอา
บางคนก็จังบ้านเฮาก็มีพวกผักติ้วผักหยังใส่เนาะ
เออ
หรือใบบักขาม เฮาบ่มี เฮาก็ใส่หน่วยเอา เออ ก็ใส่หน่วยเอา แต่ว่าบ่ต้องใส่หลายเด้
เอาใส่บักขามนำบ่
เออ รอบที่เราแกงที่ใส่บักขามเด้
บ่
เออ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง
อุ้ย หลายเด้อ บ่ได้มักส้มซะดอก
เออ บ่ได้มักส้ม ใส่พอตานี่ซื่อ
ใส่ส่ำนั้นก็พอ
บ่
มันสิบ่ส้มบ่
บ่ มันบ่ส้ม
บ่
แต่มันเดือดแล้วคน ติดซะ เราจะใส่พริก ลงไป พริกกระเทียมกับหอมใส่ลงไป
หอมแดง
น้ำออกจะน้อยอยู่นะคะ พอดีสดเห็นบ่แนมเห็นบ่
จะ หมดตัวผู้พริก
เราจะทำการซิม โอ้ แซ่บแล้วพี่น้อง ปิดท้ายด้วยนี่
ใบแมงลักหอมๆจ้า
ปิดแก๊สเลย นี่
ใส่หลายๆรสจะหอม เรียบร้อย
เห็นแล้วพี่น้องวิธีทำบ่ได้ยากเด้อหลายๆคนเอาไปเฮ็ดตาม ได้
ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟพี่น้อง นี่นะ
เห็นเนาะอ่ะ
มาจ้าพี่น้อง อันนี้ได้มาจากตลาดพี่น้องแล้วก็ปนเหลือซ้ำนี่ละ <laughs> มากินข้าวน้ำกันจ้าข้าวเหนียวห่อนๆเออมาจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง
กินสามมื้อบ่เบิดจักเทื่ออยู่ เอ้าอันละบอกสวัสดีค่ะ
อันละ มาบานกินตัวน้องห่อนเอาเลยนะเอาไป แซ่บให้
เห็นอยู่บ่
เห็นบ่
เห็นกับเขาบ่
เห็นอยู่ดอกเนาะมา
เออ
หมูปิ้งจ้า
เอามือลูบกับหมูปิ้ง
ขออนุญาตด้วยพี่น้องอย่ามันติด
โอ้ย สดน้ำแกงเห็ด
ไอ้ข้าวเหนียวมันอันหนึ่งแบบนั้นมันก็เลยแค่แฉะนิดหน่อย
โอ้แซ่บ ต้มอึ่งไหมเนาะ
เออเนาะ ขออนุญาตสดพี่น้อง
แซ่บบ่
หอมสุดยอด บกขมเลย เออมันก็บกขมว่ะ
จะต้มน้ำออกแล้ว กะล้างน้ำเปล่าต้มแล้วต้ม
ต้มแล้วต้มอีก บกขมพี่น้องรสชาตินี่กลมกลมนัว เผ็ด
รสชาติจัดจ้าน
เอาต่อเออ
โอ้ยบาดคอ
เอออู้กินกับข้าวห่อนสุดยอดเลย โอ้โห
ครึ่งกิโลจะบาทก็50 บาท
50 บาท
เออพี่น้องไปซื้อเห็ด50 บาทอยากหัวซื้อเห็ดขม
อยู่บ้านแก้มนี่ ย่างไปใส่กะมีเลย
มันละตังจะมีราคาเนาะ บ่คิดว่า สิได้มาซื้อเห็ดกิน
โอ้สุดยอด มันห่อนเลย
กินเนาะ
แกงแบบเหนือที่พิงมาก
เนาะ เอาพี่มาไปกินแกงเห็ดดูแซ่บๆกันเอ้าแกงให้กิน มากบ่
มามึงเออแต่มึงก็ขอแซ่บ
อุ้ยดาแม่สู
กูละสั่ง
แซ่บแห้งบ่
ครับ คือแบบ
พระเจ้า บอกปิ้งมาให้ซื้อหน่อไม้มานำเด้อมาแกงใส่ปิ้งมาบ่ได้ย่างไปแต่ว่า
เออ มาแต่ บ่ได้ไปหมองเขาขาย
มันก็สิปวดตัวไปนำกัน
เออ
กึดๆแกงหน่อไม้ใส่
โอ้ย
คือบ่เป่า
อืม
เนาะ
อืมหอมกระเทียมเลย
ยำหอมที่ละหอมกับหวาน
อืม
ซดน้ำมันร้อนเฮ็ดกับแบบกึดๆกึดๆไหม
อืม กินหอนๆแห้งแซ่บ โอ้ย นายข้าวเหนียว มันเป็นแนวหนึ่งเนาะ
บอก
อืม
เออเขาถามมาเป็นหยังคือหนึ่งเขากัน
ข่อยบ่มีแนวหนึ่งแนวหนึ่งมันใหม่ อืม กัดเราไว้หมองเก่า เขาสิบ่ว่าอย่าถือเด้อ
บอกเป็นหยัง โอ้ยคือเฮ็ดหยัง
อย่าว่ากันนะพี่น้อง
โอ้ยมีแห้ง แกงเห็ดขมพี่น้อง
บ่ขม
ดอกใหญ่ๆเออมัน ต้มออกแล้วเนาะ
ถึงว่าบ่แม่นเห็ดขม
เห็ดขมโอ้ยเธออย่าสวนนี่ไร
เห็ดเผิ่งหวานหรือเปล่าเนี่ย
เห็ดเพิง เห็ดเพิงหวานสิหวานกว่านี้
บ่ บ่มีความขมเลยพี่น้อง
คันผู้ใดสิก้อยกับต้มออกกะก้อยคือ ใส่พริกผงใส่ ข้าวคั่วรสดีคือกันแหละผงชูรสหั่นหอมมันหยังใส่ แซ่บ
เมนูนี้ The best อีหลี
วิธีเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง
ง่ายๆ อันนี้ก็ย่าง
ข้อยกับเขาบ่เคยยากก็เกิดก็สิยากเลยเนาะ
ชิมเอา อย่าเพิ่งปรุงมือหนัก เนาะ ข้าวเช้าพี่น้อง
คือไปใกล้น่ะเห็นใกล้เห็นบ่
ไปบ่
หอมไปตู
อ๋อมีหรือผักอีตูหอมหอม รสชาตินี่จัดจ้านเลย บักพริกรสนี่เผ็ดเผ็ดเนาะ
มันสมอยู่บ่มันสม
อืมมันผม
เอาใส่พวกผักติ้วผักหยัง
โอ้ย บอกว่าผสมแล้วยำคือบักขาม <laughs> บกล้าอื่นโอ้บกล้าใคร เอาไว้
ก็คือบ่เคลียร์เบิ่งก่อน
ว่ามันตอนเห็ดเสร็จหรอก
ครึ่งกิโล50 บาท
ซื้อรถเขาก็ไปหาแต่มันอยู่บ้านก็บ่ซื้อแล้วเนาะ
หัว
บ่เสียดายเงินพี่น้องเพราะมันแซ่บ
เอาหันเลยกินแกงเห็ดผึ่งอยู่
เนาะ
เห็ดนี่แหละ แล้วก็เห็ดไอ้ เห็ดละโงกไหม
เห็ดพอดีเนาะ
เห็ดอยากกินเห็ดพอตอนนี้
เขากันหนึ่งแล้วไม่ไหม ถึงมีเมนูยำนะพี่น้องผมจะได้เห็นแก้มขายยำแบบ เริ่มแล้วมีความคิดที่จะเห็นแล้วพนักงานเรียกร้องหลายเหลือเกิน
ต้นๆเจ้า
ทั้งพนักงานทั้ง HR พี่น้องเอ้ย
สิขายบ่ขาย กูเข็นข่อย พี่น้องเอ้ยก็ถือกูเข็น
จะว่าเขาสิปรับเอา ปรับให้มันเข้ากับปริมาณคนซื้อ เบิ่งก่อน เปิดตลาดเมื่อไหร่พุ่นล่ะวันอังคารเนาะ
ผู้ลางคนน่ะ มักขมๆกับบ่ต้องต้มออก
ไอ้กำลังแซ่บ
บ่สิเมาซะได้เนาะ
บ่ว่าเด้อ
แต่เขาเก็บเองยังมาให้
มันแม่นบ่ล่ะเฒ่า ไปเบิ่งบ่เป็นเด้อกินเป็นอย่างเดียว
แม่นอยู่อะ มันคือกันเด้ เฮ็ดบัว
กินข้าวเจ้า ข้าวกินข้าวเหนียว
เราบ่มักข้าวเหนียว แต่ก็กินได้
โดนๆกินได้เนาะแต่เมนู
กินข้าวเหนียวพวกลาบก้อยอะ หมดแล้วบ่
เหลืออยู่หน่อยนึง เทเลย
เพิ่นละมักใส่น้ำไม่หลายกดน้ำ
มัก
เฮ็ดเพิ่นเอาเจาะ
นั่นแหละปริมาณได้หลาย แค่ ยึดจะขอกินมือ มาเจ๊กินข้าว เจ๊วางเลย
นี่นะ14 บาทเนาะ14 บาท
200 VIP
จัดให้
โอเค โอเคหยิบเลย สาเอ้ยสาธุสาธุ มื้อนี้เฮ็ดเป็น เอียงก่อน บวชมันกับบวชเผือกร่วมกันพี่น้อง มันกับเผือกร่วมกัน
โอ้ยอยากให้เห็นเห็นเห็นบ่
โซ่พี่น้อง
ใกล้ปวดวะ
ไก่โหดปะ
อืม เห็นอยู่บ่ เออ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 พ่อพ่อพ่อกดลงมาอีกจังนะตึมนะนะโอ
เอ้
my god
อโอ้ยเกิด
กินจะบ่สิแล้ว
หูเออกินด้วยสิเดียวหูโอ้ยเนาะ
ใจยังว่ามันใกล้เนาะ
ก็ว่าอยู่
อืม
เอ้ยพี่น้องกับบ่ท่วงแน่
อืม
<laughs> มันเป็นไรสดดิ เมื่อแรกอาจจะไลฟ์สดเลยพี่น้อง โอ้ยเอื่อม
โอ้
สดน้ำไรเอื่อมเลย
อืม
หอม อู้จะเป็นอดตัวดี ปลาแดกแซ่บ
โอ้จะเป็นส้มดีเนาะ
อีหามึงแต่ก็ขอแซ่บ
เอา
นี่เหรอ ไปเริ่มเตา
คนกินสามมือ
พอดีเบิด ตะกี้ พ่อข่อยณเดชน์ก่อนจะกินข้าวแล้วเสียมือลูบหัว บ่มันจะเฮ็ดให้แบบความมันของผมอะนะ คนบ้านนอกเนาะ มันสิเฮ็ดให้แบบว่าเขาบ่ติดมือ
อืม
มัก
เขานำมายังบริการสดแสดงว่าเมาเห็ด
ถ้าบ่ได้ไลฟ์สดนั่นทักมาหาข่อยได้เด้อ หาข่อยได้เออบอกให้หมู่เจ้าเอิ้นอีโบแลน
ไปกินทั้งสองเนาะสู
อืม
จักไผสิปัวไผ ห้องกับกดไหลสดง่ายๆห้องอีหยัง
เนาะ
ให้เขาเห็น
อืม
ให้เขาซอยกันได้อื่น มันบ่ล่ะเขาก็จะได้เห็น
อืม
ห้องคอยพี่น้องเด้อตึกลีโอ
เออ บอกพี่กัดไปก่อนเด้อ
เออ6102เด้อบ่ได้บอกเลขนะนี่บอกเบอร์ห้อง
บอกเบอร์ห้อง
อืม อืม
ไข่มดแดงเนาะ
อืม
เออแกงไข่มดแดงแกงสิล่ะ
อืมเนาะ
อืม ยิงบ่มักใส่ข้าวคั่วนะจ๊ะอ้อมเมื่อม บ่ใส่
ดอกง่ายดอกง่ายๆมันก็คือบุญนะคะ
อ้อมก็บ่แม่นอันนี้บ่เฒ่า เออ มันสิแบบลื่นๆกึบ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 
พี่พนักงานเพิ่นก็ดี เป็นมา
เออ จมมาอยากเพิ่นก็ซื้อมาให้ ให้เพิ่นออกก่อน
เอาเงินให้เพิ่นนะคะ
อืม โอ้ ดอก
เอาเลย
เอาเลยบ่
สดเลย ดอกไงแห้ง
ทำตาสวด
อุ้ยมันขาไหม
โอ้ เรื่อง หล่นซ่อนทำตาสวดเด้อโอ้ย
ใส่น้ำน้ำ
โอ้ยมันหล่นแล้วเนี่ย
เนาะ
ห่อนอยู่เด้อ
อย่าเอา
ทุบหลังเลยเด้อเออ ห่อนอยู่
เป่าแน่ อืม
อืม
เป็นไง
สุดยอด หวาน หวานนี่เลย
ทำไมเขาเอาเห็ดเบื่อมาขายให้ข่อยบ่แต่ข่อยก็บ่
เฮ็ดเบื่อแสบฟันเนี่ย
คุณย่อมใจ
น้ำแตก
โอ้ยชอบ ต่างประเทศเด้อบ่มีขาย แม่นบ่ อืม เรียกว่าเหรอ
อืม มืดติบ โอ้แสบ
หอมสมุนไพรหอมเครื่องเทศ
เออ
โอ้เราจะแม่นส้มกันดูนี่เนาะ ข่อยอยากแกล้งให้หมู่เจ้ากินเว้ย
เลิกได้แล้วนะ
เลิกกัน
นิสัยนิสัยทำกับข้าวอร่อย
ทำ เออ ก็เห็นมันตัวเห็นตัวไงปานนี้
อืม บ่ต้องสืบเสาะหาเล่าเรื่องเลยเด้อ
ผงชูรสเบิดไปหลายถังอยู่
ปานนั้น ห่อ10 บาทซื้อมาน่ะหมดไป
บ่เบิดก็บ่เหลือหลายแล้ว อืมดอกอุ้มๆมาแนวตัวน่ะ อืม จักขมอยู่ไส
อืม ห้ามผมมันไม่เลย
แต่เขาบีบน้ำมันเหรอ บีบน้ำขมมันเหรอ คันขมซะแท้มันอีหลีก็กินบ่ได้เลยแหละพี่
เคยกินอยู่
ขมแห้ง
ผมเป็นตาสั่ง
อืม ขมแต่ว่ากินน้ำแซ่บเด้
อืม ผมเป็นยา
อืม
หวานเป็นลม
อืมกินแล้วดีอ่ะ อืมดอกยังไงสดเลยเพิ่นเนี่ย
เนาะเคยพิมพ์แล้ว
สดดอกไงเพิ่นเบิ่งเนี่ย
อันนี้บ่
ดอกยังไงอืม เออ อืม อืม คือวุ้นเนาะสู
อืม ละลายในปาก
ถ้าเรากินตอนเห็ดจะเบิด
เราได้ดอกเลยหน่อยนะ
อืม เขากลับบ้านมาเขาก็ได้กินโอ้บอกอีกล่ะเออ
ครับ เหลืออยู่เด้อเขาแล้วสิว่าเขากินเขาเบิดติ๊บเหลืออยู่
โอ้เหลืออยู่โอเคสบายใจ อย่าบายให้เรื่องของเหลืออยู่
อย่าว่าเด้อขอกินบ่หมด
ไม่บอกให้ผัวขอกินบุ้ย
กลัวกันแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้องที่เขาหมดจานจ้ะ ถ้าจะมีอีกเอาอยู่บ่
เนี่ยพอดีอิ่ม ได้ก็นี่กับหมด
แกงเห็ดเพาะกับใส่กันเลย
กรุบๆเนาะ
อืมยำแตกเปาะแตกเปาะหวานหวาน
โอ้แบบเอ้า
เอามือให้เพิ่นมึงเนี่ย
มันคนส่วนใหญ่ไปไหน
เออแก้มบอกพิงว่าขันพิงที่ขอซื้อมือแล้วพิงสิไงไปน่ะ พิงก็เลยว่ามึงยังสิไงไปอีกกว่าหนึ่งไปอีก จับได้ที่เขาเธอเบิดเดียวเธอกันไงไปอีก
บ่ได้หนึ่งไลฟ์บ่ได้หนึ่งไลฟ์
อ๋อ
บ่ได้หนึ่งไลฟ์ อ้าวพี่น้อง คลิปนี้อิ่มพร้อมกันเด้อ นั่นแล้วรักช้างเลยเนาะขอให้รักนานๆโคตรอร่อย โคตรแซ่บเลยบอกอยู่ดี อิ่ม เดี๋ยวเด้อกินหนักไปถ่ายก่อน
วิธีเฮ็ดนั่นแหละเด้อพี่น้อง
ง่ายๆพี่น้อง ซิมเอาอย่ามือหนักเนาะ ไปพอกันคลิปหน้านะจ๊ะ รักช้างน้อยขอให้รักนานๆนะจ๊ะ love you love you กะอย่าลืมกด subscribe ให้เป็นพยาบาลให้เกานะคะเปล่าเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เดี๋ยวเป็นยังไงสิไลฟ์สดเบิด
ไปพี่น้องพอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย